เตรียมตัวให้พร้อมกฎหมายนั่งหลังเบาะไม่คาดเข็มขัดนิรภัยมีโทษนะคะ ปรับสูงสุด 2,000 บาท เริ่มใช้ 5 กันยายน 65 นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 11 สิงหาคมปี 2565 นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงกฎหมายที่เป็นกระแสมากเลยในตอนนี้แล้วก็เพิ่งอนุมัติใช้บังคับใช้หมาดๆเลยนะคะ นั่นก็คือกฎหมายที่บังคับใช้นะคะสำหรับคนที่นั่งหลังเบาะก็คือนั่งหลังผู้โดยสารนั่นเองนะคะแล้วก็ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ยมีโทษปรับนะคะ 2,000 บาทค่ะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะในการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะ เมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาค่ะเขาก็ได้เผยแพร่นะคะพรบจราจรทางบกฉบับที่ 13 นะคะ พศ 2565 เนื่องจากว่าวันที่ 7 พฤษภาคม 65 ที่ผ่านมาค่ะ โดยมีใจความสำคัญเกี่ยวกับการกำหนดความปลอดภัยสำหรับเด็กอายุไม่เกิน 6 ปีนะคะ ที่ผู้ปกครองจะต้องจัดให้มีที่นั่งนิรภัยนั่นก็คือคาร์ซีทนั่นเองนะคะ ตลอดระยะเวลาที่นั่งโดยสารในรถยนต์นะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากกรณีประสบอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ แล้วก็กลุ่มที่2นะคะก็จะเป็นคนโดยสารนะคะสำหรับใครที่นั่งข้างหลังนั่นเองค่ะ คนโดยสารที่นั่งแถวตอนหน้าและที่นั่งแถวตอนอื่นจะต้องรัดเข็มขัดนิรภัยไว้กับที่นั่งตลอดเวลาขณะที่โดยสารรถยนต์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ คนโดยสารที่เป็นเด็กอายุไม่เกิน 6 ปีเนี่ยจะต้องจัดให้มีที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กนะคะ หรือว่าที่นั่งพิเศษสำหรับเด็กเพื่อป้องกันอันตรายหรือมีวิธีการป้องกันอันตรายในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ พูดง่ายๆก็คือ ให้มีคาร์ซีทเด็กที่อายุไม่ถึง 6 ปีนั่นเองค่ะ แล้วก็ผู้โดยสารนะคะ ทั้งข้างหน้าเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลังจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ทำตามนะคะ ฝ่าฝืนก็จะต้องถูกระวางโทษนะคะ มีปรับสูงสุดไม่เกิน 2,000 บาทนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ กฎหมายข้อนี้มีข้อบังคับใช้นะคะ ประกาศจากเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา บังคับใช้ในวันที่ 5 กันยายน 65 นี้เป็นต้นไปนะคะสำหรับใครที่มีลูกนะคะ อายุไม่เกิน 6 ปีเนี่ย เตรียมตัวหาคาร์ซีทนะคะ ทุกคนหรือว่าเป็นเบาะนั่งที่มีความปลอดภัยนะคะสำหรับเด็กวัยแบบ ทารกนั่นเองนะคะวัยเด็กเนาะซึ่งลูกบุ๋มนั้นก็จะครบ 6 ปีแล้วก็ใช้แบบคาดเข็มขัดได้แล้วนะคะคาดเข็มขัดนิรภัยเอาได้แล้วนะคะก่อนหน้านี้ก็ให้ใช้ให้นั่งคาร์ซีทนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีลูกนะคะที่ไม่เกิน 6 ปีก็อย่าลืมนะคะจัดหาค่ะจัดหาคาร์ซีทนะคะแล้วก็ผู้ที่เป็นโดยสารนะคะทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังก็อย่าลืมนะคะคาดเข็มขัดนิรภัยให้เป็นนิสัยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตำรวจพบเจอนะคะเจ้าหน้าที่พบเจอเนี่ยคุณอาจจะโดนปรับนะคะสูงสุด 2,000 บาทนั่นเองค่ะเสียดายเงินเนาะขนาด 2,000 บาทก็แบบขนาดผมโดนแบบว่าถ่ายกล้องหน้ารถน่ะที่แบบเจอใบทะเบียนเราแบบคร่อมเลนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยความเร็วอะไรอย่างเงี้ย500 บาทก็ยังเสียดายเงินแล้วนะคะทุกคนอันนี้คือกฎหมายใหม่มาคือ 2,000 เลยนะก็เป็นเงินเยอะพอสมควรนะคะทุกคนค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ